ข่าววันไหนนี่ ข่าววันที่ 26 มกราคม พ.ศ. 2567 นะครับผม ข่าววันนี้นะครับ
รสเหมือนกันแต่ผงปรุงรสปลอมนะคะหรือว่าผงนัวที่เราใช้ปรุงอาหารกันให้มันอร่อยขึ้นนั่นแหละนะคะลงพื้นที่กันทั้งหมด
อืม
3 จุดด้วยกันค่ะที่กาลปะพฤกษ์แขวงบางว่าภาษีเจริญนะคะที่โกดังเก็บสินค้าไม่มีเลขที่ตรงบางคูวัดบางบัวทองแล้วก็อีกบ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านไม่มีเลขที่อยู่ที่บ้านม้าบางไทรพระนครศรีอยุธยานะคะก็ไล่เรียงไปตรวจสอบกันได้เป็นของกลางค่ะผงปรุงรสปลอมเครื่องหมายการค้าเนี่ยไปใส่แบรนด์รสดีเขาอะเป็นของปลอมนะคะ 33,405 ซองซองเปล่าสำหรับบรรจุผงปรุงรสปลอมเนี่ยที่ไปก๊อปปี้เนี่ยไปขโมยแบรนด์เข้ามาเนี่ยอีก 30,840 ซอง กล่องบรรจุสินค้าปลอมค่ะ 3,367 กล่อง มีเครื่องชั่งน้ำหนัก มีเครื่องรีดซอง อุปกรณ์การผลิตอีก 20 กว่าอย่างนะคะ มีสารปรุงแต่งสำหรับการผลิตนั่งคนนั่งกวนผงกันตรงนั้นนะคะอีก 5 กิโลกรัม
อืม
1,768 ซอง ยึดของกลางได้ทั้งสิ้นเนี่ยกว่าเกือบ 70,000 รายการนะคะ มูลค่าความเสียหายเนี่ย2
ค่ะ
ล้านบาทการจับกุมครั้งนี้สืบเนื่องมาจากมีตัวแทนผู้รับมอบอำนาจจากบริษัทอายิโนโมโตะประเทศไทยเขามาแจ้งความค่ะบอกว่าไปเจอเนี่ยผู้บริโภคสะท้อนด้วยว่าผงปรุงรสรสดีของเขาเนี่ยถูกทำปลอมแปลงออกมาแล้วนำไปขายกระจายในท้องตลาดจำนวนมากนะคะโดยแนวทางการสืบสวนตอนนี้เจ้าหน้าที่ไปรวบตัวผู้ต้องหาได้5คนที่ระบุว่าเป็นเจ้าของสินค้าแต่ก็ยังไม่ได้ปักใจเชื่อคำให้การทั้งหมดเพราะตอนนี้มีกลิ่นมาแล้วว่าคนที่อยู่เบื้องหลังผงปรุงรสปลอมเนี่ยเจ้าของเงินเนี่ยเป็นคนจีนค่ะซึ่งถ้าหากมีการเข้าจับกุมเนี่ยมักจะ
อืม
นายทุนจีนทำปลอมอีกแล้วครับผม
ส่งนี่แหละคนไทย มาเฝ้าสถานที่มารับหน้าบอกเป็นเจ้าของนะคะโดยหลังจากนี้เดี๋ยวเขาจะขยายผลจับกุมนายทุนตัวจริงต่อไปค่ะ
เดี๋ยวนี้ อันไหนสินค้าดังๆก็ นายทุนจีนก็เข้ามาปลอมหมดเลยนะครับ
ค่ะ